ตื่นเต้นจังเลย ได้มาทะเลทั้งที แต่งชุดจัดเต็ม พกครีมกันแดดมาสองอย่าง สองขวดหรือเปล่าพี่ นั่นนะสิ <laughs> นี่ เนี่ย แม่น่ะไปอุดหนุนร้านตรงข้างหน้ามา เนี่ย เอาไป ขอบคุณค่ะ ไป นี่มันดอกอะไรนี่ ไม่มีอะไร นี่มันดอกอะไรนะ ว้าว ตัวอะไรนี่ ไปะ แม่ค่ะอยากทานไอติมอ่ะ อยากกินไอติมเหรอลูก ค่ะ ไปล้างหน้าล้างตัวก่อน ล้างเท้า พ่อออกไป ไป เดี๋ยวแม่เลี้ยงไอติม ต่อแถวอยู่หรือเปล่าคะ ต่ออยู่ค่ะ เอาวานิลาค่ะกับสตรอเบอรี่ ได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรดีอะ ช็อกโกแลตกับวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่กับวานิลาค่ะสองคนนะ ครับช็อกโกแลตกับวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่กับวานิลา นี่ครับขอบคุณค่ะสตรอเบอรี่กับวานิลา นี่ครับขอบคุณค่ะ ใส่ท็อปปิ้งด้วยทิก้าเอาครับท็อปปิ้งบลูเบอรี่ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วพี่ชาอะไร เอานี้ละกัน โอ้โจ เอามาใส่ตรงนี้สิเอ้า ขอโทษนะคะค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่ดิฉันให้ครีมกันแดดค่ะเอาไหมคะ ฮะไหนคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ แจกให้ฟรีค่ะ ไปหาที่นั่งที่นอนที่เอนหลัง กันเถอะที่กล้าเจอเพื่อนไหมเนี่ยวันนี้ เจอค่ะนั่นมันกรุยนี่นา กรุยหวัดดีจ้ะเพื่อนรัก สวัสดีทิก้า ไม่ได้เจอเธอนานเลยละสิ ใช่แล้วจ้ะกรุย ว่าแต่ว่า ใครตั้งชื่อนายนั้นเหรอ พอดีว่าพ่อฉันตั้งชื่อมาเองละกรุย ลูกพี่ลูกน้องฉันน่ะ ชื่อว่าดรุยแล้ว ฉันน่ะ ก็เลยเกิดมาชื่อกรุยไงเล่า ว้าวชื่อนายเพราะมากเลยล่ะ นี่ชุดฉัน เราสองคนไปว่ายน้ำด้วยกันไหม ไม่เป็นไร เจ้ย ฉันไม่อยากว่ายน่ะ มาสร้างปราสาทไหมล่ะจ๊ะ มา ว่าแต่ว่าฉันน่ะมีแค่อันเดียวคู่เดียวเองน่ะ ไม่เป็นไร ฉันมีนะ พี่ เอามา นี่น้องทาครีมกันแดดก่อนไหม มาทะเลเดี๋ยวก็ผิวแทนหรอก พ่อมีครีมกันแดดอยู่แล้ว ฮึบ อ่ะลูกบอลเอาไปเล่น อ่ะ นี่ พ่อนอนตรงนี้เลยสิ โอเค ลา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  นี่นายดูนี่สิฉันพกมาด้วยล่ะ นี่ มาต่อ sandcastle กัน sandcastle แล้วต้องมีอะไรบ้างนะพวก อ้าวสวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดี ชื่อว่าอะไรนะ ทิก้าค่ะ เป็นเพื่อนน้องกรุยเหรอ ใช่ค่ะ ดีแล้ว กรุยกรุย อะไร มาต่อกันเถอะ นี่ วางนี้ต่อ ทิก้าทำไมเธอฉลาดจังเลยนะ เพราะว่าฉันมีIQ สูงไงล่ะ ฮะ IQ งั้นเหรอ ใช่ ฉันมี IQ 20,000 โห เธอ ฉลาดมากๆเลยล่ะ IQ ของฉันนะแค่0เองอะเจ้ย พอดีว่าฉันสอบที่โรงเรียนน่ะได้0ทุกครั้งเลย ยังไม่เคยได้ขึ้นเลื่อนชั้นสักที ทีก้า นะเธอเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ ฉันเป็นสิ ตอนนี้น่ะ ฉันยังอยู่อ.1อยู่เลยอะเจ้ย เก่งเก่งอย่างนี้ยังอยู่อ.1อยู่อีกเหรอ ใช่ ฉันซ้ำชั้นไง อะเจ้ย เธอซ้ำชั้นด้วยเหรอเนี่ย ขนาด IQ สูงสูงนะเนี่ย ใช่ โอ้โห เพื่อนเรา นี่ ฉันจะเอาดอกอันนี้มาวาง แล้วก็เอาลูกบอลมาตรงนี้ ไปตักหอยมา ไว้ตรงนี้ หอย นี่ไง ปราสาทของเรา สวยงามมากๆเลยล่ะ ว้าว พ่อครับ พ่อครับ อะไร ว้าว นี่มันอัศจรรย์อย่างยิ่ง ใครทำเนี่ย พวกเราสองคนทำกันฮะ ดีมาก สวย พ่อขอกระโดดเล่นน้ำกันนะ ทีก้าไม่มากินไอติมเหรอ กินค่ะ อ้าม อุ้ยน้องเรากินหมดเลยแฮะ อ้าม ไปว่ายน้ำกันมา นี่พวกเราไปลงไปเล่นน้ำกันไหม อะไรนะพี่ พวกเราไปเล่นน้ำกันมา เอาสิพี่ ไปก็ อาเจ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ โอ้สวัสดีครับ มีอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ พอดีว่าน้ำมันตื้นมากเลยอะฮะผมว่ายไม่ได้เลยอะพวกเราลอยน้ำกันเลยล่ะค่ะ เล่นน้ำไม่ได้แล้วครับ พ่อไปอยู่ในตรงนั้นพ่อจ๋า ทุกคน แล้ว ค่อยๆเดินมานะคะ เดินไม่ได้โดนหางปลาฉลามทิ่มตา พวกเราแออัดกันมากเลยอ้าหูหนีบหูเจ็บมือมากเลย หนังสือพิมพ์ฉันเละเทะไปหมดแล้ว เดินไม่ได้ หนูว่ายน้ำไปเป็นอ่ะมาแล้ว ค่อยๆมาปลาฉลาม เดินโอ้ยโดนเหยียบปะการังเจ็บจังเลย ผมนายนะสายขึ้นมาหาฉันโอ้ย อุ๊ย เกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครมาแล้วฮะ นี่มันแออัดมากๆเลยล่ะเพื่อน ตัวอะไรเนี่ยเอาออกไปเดี๋ยวนี้นะขยะแขยง เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วทำไมทุกคนเห็นว่ามีคนเยอะๆยังไปอีกล่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรก็เลยไปหมดเลย นี่มันเรื่องต่ออะไรดีคิดชื่อเรื่องไม่ออกเลยทุกคน นี่มันเกิดชุลมุนวุ่นวาย พี่สาวพูดยังไม่ชัดเลยใช่ทุกคน ปิดก่อนได้ไหมคะได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะปิ้ว นั่นมันแสงคาเซลของทีก้า